ปูดิบ่นี่ปูเลยว่าหมู่เจ้าคือปึกแท้ว่าซั่นคือบ่หมุนหัวเลขเก้าว่าซั่น
เออ
บัดนี้เฮาก็เลยว่า โอ้ยปูขอบางๆเนี่ยมันหนาโพดสามตัวนี่ขอบางๆปูงวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ เอาบางๆปูว่าซั่นดอกว่า ปูเพิ่นก็เลยว่าอีหยังก่อนคนก็เริ่มเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นั่นแน่
คนเริ่มคนเริ่มอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
แสดงว่าจดไว้อย่างนี้
จดไว้ตัวมันสิลืม
จดไว้ตัวย่านลืม
เฮ้ยพุ่นน่ะ
เสากล้อง
เสากล้อง
เสากล้องอืม
เออ
เสากล้องมันก็สิบ่สองเก้า
สองเก้า โอ้โห
บางบ่บางบ่
บางคักบ่บาน
บางตัวเสากล้อง
เสากล้อง
แต่ว่าก็อย่าลืมกลับหัวคือเก่าแม่นบ่
แม่นเสากล้องแนมลงไปตะลุ่ม
นั่นนั่น
นั่น
อยู่ล่าง
แล้วแต่เฮาสิว่าเด้อแล้วแต่เฮาสิ
สองหกสองเก้าทั้ง
แม่นบ่
อ่า
ตัวเนาะ
เสากล้องแนมลงไปตะลุ่มเพิ่นบอกแล้วข่อยย่านข่อยลืมข่อยเลยเขียนไว้แบบนี้
หลักฐานพี่น้องหลักฐานเอาเนี่ยเด้อ
เออก็เลยเขียนวางสิล่ะ
ปริศนาจากพระอาจารย์เนาะค่ะ
เออ แม่น
ศนา